มาแล้วครับ ระเบียบโลกใหม่กำลังจะถูกเขียนขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเรา จีนกับรัสเซียจับมือกันประกาศก้องว่าโลกใบนี้จะไม่มีเจ้าภาพคนเดียวอีกต่อไป แต่ที่น่าเจ็บใจที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ในแผนที่โลกใบใหม่ที่เขากำลังร่างกันอยู่ ไม่มีชื่อประเทศไทย เรื่องนี้จะกระทบเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนยังไง เดี๋ยววันนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Life ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผมแอดคิม วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนที่สุดในเวทีโลกตอนนี้ ที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การลงทุนไปตลอดกาลครับ หลายคนคงเห็นภาพข่าวผ่านๆตาไปแล้วนะครับ ภาพที่สีจิ้นผิงกับวลาดิเมียร์ปูติน จับมือกันในการประชุมสุดยอดองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือ SCO บางคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ก็แค่ประชุมกันธรรมดาธรรมดา เหมือนที่ผู้นำเขาทำกัน ผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดถนัดครับ นี่ไม่ใช่การประชุมธรรมดา แต่มันคือการตั้งโต๊ะแถลง ประกาศสงครามเย็นรอบใหม่กับขั้วอำนาจเก่าอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ เป็นการบอกให้โลกรู้ว่า ยุคสมัยที่พวกนายชี้นิ้วสั่งได้คนเดียว มันจบแล้วทำไมน่ะล่ะครับ เพราะโลกกำลังเผชิญกับพายุเศรษฐกิจที่เกิดจากการใช้เงินดอลลาร์เป็นอาวุธ การคว่ำบาตรที่ไร้ขีดจำกัด มันสร้างความเจ็บปวดไปทั่ว โดยเฉพาะกับประเทศที่หาเช้ากินค่ำที่ไม่ได้อยู่ข้างอเมริกา ตอนนี้มันถึงจุดที่พวกเขาต้องลุกขึ้นมาพูดว่า พอแล้ว แล้วพวกเขาทำยังไง โอ้โห มันคือแผนซ้อนแผนที่แยบยลที่สุดครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า SCO ที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่องค์กรการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า เหมือนที่เราคิดกันนะ กูรูระดับโลกจากสถาบันคลังสมองอย่างเมริกส์เขาฟันธงเลยว่า SCO เนี่ยมันไม่ใช่นาโต้แบบตะวันตก ที่เป็นพันธมิตรทางการทหารแข็งๆ ที่ใครโดนรุมแล้วต้องไปช่วยรบ แต่มันเหนือกว่านั้นครับ มันคือพันธมิตรทางความคิดและผลประโยชน์ที่มีเป้าหมายเดียวกัน คือการสร้างระเบียบโลกใหม่ที่ปราศจากการครอบงำของอเมริกา นี่มันน่ากลัวกว่าอีกนะ เพราะมันยืดหยุ่นกว่า ใครอยากเข้ามาร่วมวงก็ได้ ขอแค่คุณมีศัตรูคนเดียวกัน สีจิ้นผิงพูดบนเวทีชัดๆเลยว่า เราขอต่อต้านพฤติกรรมอันธพาลและการครอบงำโดยขั้วอำนาจเดียว โอ้โห นี่มันไม่ใช่การพูดอ้อมๆแล้วครับ นี่คือการชี้หน้าด่ากันเลย และที่สำคัญที่สุดการสร้างโลกใหม่มันต้องใช้เงินใช่ไหมครับ จีนบอกไม่มีปัญหาจัดให้ สีจิ้นผิง ควักกระเป๋าเป๋าตุงของจริง ประกาศอัดฉีดเงินให้กลุ่ม SCO ทันที เป็นเงินช่วยเหลือให้เปล่าๆเลยนะ 2,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 10,000 ล้านบาท ให้ไปทำโครงการพัฒนาเล็กๆ ที่เขาเรียกว่าเล็กแต่สวยงาม คือไปสร้างโรงเรียนเล็กๆทำโครงการน้ำสะอาดเล็กๆ ที่มันซื้อใจคนระดับรากหญ้าได้โดยตรง แล้วยังไม่พอครับ ประกาศให้วงเงินกู้อีก 10,000 ล้านหยวน หรืออีก 50,000 ล้านบาท ผ่านธนาคารของกลุ่ม SCO เองนะ ไม่ต้องผ่านดอลลาร์ ไม่ต้องง้อใคร แถมยังเสนอฝึกอบรมหน่วยต่อต้านก่อการร้ายให้อีก 2,000 คน นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า checkbook diplomacy หรือการทูตด้วยสมุดเช็ค คือใช้เงินซื้อทุกอย่าง ซื้อพันธมิตร ซื้อความมั่นคง ซื้อใจคน มันคือการสร้างอาณาจักรด้วยเงิน ไม่ใช่เรือรบเหมือนสมัยก่อน แล้วทีนี้ประเด็นที่มันเจ็บปวดที่สุดสำหรับคนไทยอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ ในขณะที่จีนเขากำลังตั้งโต๊ะจีนเลี้ยงใหญ่ขนาดนี้ เขาเชิญแขกเหรื่อเต็มไปหมด ผู้นำมาเลเซียมา ผู้นำเวียดนามมา ผู้นำกัมพูชามา ผู้นำลาวมา แต่ไม่มีประเทศไทยครับ เราไม่ได้อยู่ในวงสนทนานั้นทำไม บทวิเคราะห์จากนิเคอีเอเชียบอกตรงๆเลยว่า เพราะความไม่แน่นอนทางการเมืองของเราเอง ในขณะที่เพื่อนบ้านเขามีเสถียรภาพ มีจุดยืนชัดเจน เขาก็ได้รับเชิญไปร่วมรับรู้ทิศทางของโลกใหม่ แต่เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ เรากำลังวุ่นอยู่กับการเมืองในบ้านของเราเอง แล้วที่มันเจ็บกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง นายกของกัมพูชาเขาใช้เวทีนี้เนี่ยแหละ ไปคุยกับจีน บอกให้จีนช่วยกดดันไทย เรื่องพื้นที่ทับซ้อนชายแดน คุณพระช่วย เห็นภาพหรือยังครับ เพื่อนบ้านเขากำลังใช้เวทีโลกต่อรองผลประโยชน์ของชาติเขา แต่เราตกรถไฟประวัติศาสตร์ขบวนนี้อย่างสิ้นเชิง ยังไม่จบครับ จีนเขาวางหมากที่เหนือชั้นกว่านั้นอีก คุณรู้ไหมว่าไพ่ใบตายของจีนในเกมนี้คืออะไร คือเมียนมาครับ การที่จีนหนุนเมียนมาให้เข้าเป็นสมาชิก SCO เต็มตัว มันมีความหมายซ่อนอยู่ จีนกำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า ระเบียงเศรษฐกิจจีนเมียนมาที่มีโครงการท่าเรือน้ำลึกเจ้าผิว มูลค่ากว่า 7.3 พันล้านดอลลาร์ หรือเกือบ 3 แสนล้านบาท มันคืออะไร มันคือทางออกหลังบ้านของจีนครับ ลองนึกภาพตามนะ ทุกวันนี้สินค้าจีนส่วนใหญ่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา ซึ่งมีกองเรือที่ 7 ของอเมริกาคุมอยู่ ถ้าวันไหนอเมริกานึกสนุกขึ้นมา ปิดช่องแคบนี้ จีนก็จบเห่เลยนะ แต่ท่าเรือที่เมียนมานี่แหละครับ คือทางลัดที่จะส่งสินค้าและน้ำมันจากตะวันออกกลาง ผ่านเมียนมาเข้าจีนได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านมะละกาอีกต่อไป มันคือการเปลี่ยนแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกไปตลอดกาล
ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ ทั้งการตั้งกลุ่มอำนาจใหม่ การใช้เงินซื้อพันธมิตร การสร้างเส้นทางคมนาคมใหม่ ทั้งหมดนี้มันนำไปสู่เป้าหมายสุดท้ายเพียงอย่างเดียวครับ คือการเลื่อยขาเก้าอี้เงินดอลลาร์ หรือ de-dollarization นั่นเองครับ พวกเขากำลังสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจและการเงินของตัวเองขึ้นมา ที่ไม่ต้องพึ่งพาดอลลาร์อีกต่อไป ซื้อขายน้ำมันกันด้วยเงินหยวน ด้วยเงินรูเบิล สร้างระบบชำระเงินของตัวเองที่ไม่ต้องผ่าน SWIFT ของอเมริกา ข้อมูลล่าสุดบอกว่า ตอนนี้1ใน 5 ของการค้าน้ำมันทั้งโลก ไม่ได้ใช้เงินดอลลาร์แล้วนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ และมันจะส่งผลกระทบต่อราคาสินทรัพย์ทุกอย่างบนโลกนี้ ทั้งทองคำน้ำมัน ค่าเงิน และแน่นอน เงินในกระเป๋าของพวกเรา เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าโลกกำลังแตกออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนแล้วครับ ขั้วหนึ่งนำโดยสหรัฐและพันธมิตรเก่าแก่ อีกขั้วหนึ่งนำโดยจีนกับรัสเซีย และกลุ่มประเทศนอกคอกตะวันตก การประชุม SCO ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การประชุม แต่คือการประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจและการเมือง มันคือสัญญาณว่าระเบียบโลกเก่าที่นำโดยขั้วอำนาจเดี่ยวกำลังจะตาย และระเบียบโลกใหม่กำลังจะเกิด การที่เราตกขบวนไม่ได้อยู่ในวงสนทนาครั้งนี้ มันคือความเสี่ยงมหาศาล เพราะเมื่อโลกเปลี่ยน แต่เราไม่เปลี่ยน เราจะกลายเป็นคนที่ถูกลืม และเสียเปรียบที่สุดในสนามการแข่งขันที่โหดร้ายนี้ สรุปอีกครั้งนะครับ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันคือมหากาพย์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก 1. จีนและรัสเซียใช้เวที SCO ประกาศจัดระเบียบโลกใหม่ แบบหลายขั้วอย่างเป็นทางการ เพื่อท้าทายการครอบงำของสหรัฐ 2. SCO ไม่ใช่แค่กลุ่มการค้า แต่คือพันธมิตรทางความคิดที่กำลังขยายอิทธิพลไปทั่วโลกตะวันออก 3. จีนใช้การทูตด้วยสมุดเช็ค อัดฉีดเงินมหาศาล เพื่อซื้อใจและสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่แข็งแกร่ง 4. ประเทศไทยพลาดโอกาสครั้งประวัติศาสตร์นี้ไปอย่างน่าเสียดาย ในขณะที่เพื่อนบ้านในอาเซียนถูกเชิญเข้าร่วมวงด้วย สะท้อนความอ่อนแอทางการทูตของเรา 5. จีนกำลังเดินเกมเหนือชั้นผ่านเมียนมาเพื่อสร้างทางออกสู่มหาสมุทรอินเดีย ซึ่งจะเปลี่ยนดุลอำนาจโลกไปตลอดกาล และทั้งหมดนี้เป้าหมายสูงสุดคือการสั่นคลอนบัลลังก์ของเงินดอลลาร์สหรัฐ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดคิมคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา แอดคิมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้แอดคิมมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรักมาฝากเพื่อนๆที่เป็นสายล่าสินทรัพย์หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดทุนไทย ทุนต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจหามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุน ที่คุณจะได้เข้าถึง Research บทวิเคราะห์หลักแสน ในราคาแค่ 450 บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจคลิกสมัครที่ข้างปุ่ม Subscribe เลยนะครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้แอดคิมต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ